ครับท่านผู้ชมที่เคารพผมดรวันชัยแก้วไสสุนนะครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำถนนสามเสนให้ท่านได้รู้จักนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สะพานข้ามสองฝั่งของถนนสามเสน บริเวณด้านหน้าของ หอสมุดแห่งชาติกับ สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเซลฟี่ที่มีความสวยงามมากแห่งหนึ่งของถนนสามเสนนะครับ ถนนสามเสนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมีสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรม ที่น่าสนใจมากเลยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก นะครับถนนสามเสนแห่งนี้ ถนนสามเสนนี่เริ่มจาก บริเวณที่บางลำพูแล้วครับ นะต่อจากถนนจักรพงศ์นะครับ ซึ่ง จุดเริ่มต้นนั้นนะก็อยู่ที่ ต่อจากถนนจักรพงศ์นะครับกับ ถนนที่ไปพระสุเมรุนะครับ แล้วก็ข้ามนะคลองรอบกรุงนะผ่านมายังบางขุนพรหม นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนั้นก็จะมีสถานที่น่าสนใจหลายแห่งด้วยกันนะมีวัดสังเวช นะครับมีวัดสามพระยาวัดอินนะครับแล้วก็วังบางขุนพรหมแล้วก็มาจึงจนถึง วัดอิน นะครับ วัดอินก็ตรงข้ามแบงค์ชาตินะครับ แล้วก็จะมาที่เทเวศ นะครับเทเวศ นะครับก็จะมีวังเทเวศนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่บริเวณแถบนั้นนะครับแล้วก็จะมีวัดเทวราชกุญชร นะครับสี่เสาเทเวศ แล้วก็มาที่จุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็คือหอสมุดแห่งชาตินะครับหอสมุดแห่งชาติถัดจากหอสมุดแห่งชาติก็จะเป็นท่าวาสุกรีนะครับวังสวนสุนันทาวัดราชาธิวาสนะเซนคเบียนซึ่งก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ตรงนี้นะครับ หลายกลุ่มด้วยกันน่าสนใจนะครับลองติดตามดูนะครับ จากตรงนี้ก็จะผ่านไปยังสี่แยกสังฮีนะครับมีบ้านของพญา รัตพญาบุรุษรัตนราชพัลลภนะครับซึ่งก็มีบ้านของอาจารย์ศิลป์พีระศรีเข้ามาอยู่ครั้งแรกแล้วก็จะต่อด้วยวังสุโขทัยสี่ย่านบางกระบือนะครับแล้วก็จะมี รัฐสภาแห่งใหม่นะครับซึ่งมีมีชื่อว่า สัพพยสภาสถานนะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับอยู่ทางด้านหลังเป็นอาคารนะครับทรงไทยประยุกต์สีทองนั่นนะครับ นะและจุดสิ้นสุดของ ถนนนะครับสามเสนก็ นะครับก็อยู่ที่สี่แยกเกียรติกายนี่แหละครับดังนั้นแล้วถ้าท่านมีเวลาก็ลองติดตามนะครับความสำคัญของถนนสามเสนแห่งนี้ซึ่งมีความยาวถึง สี่จุดหก กิโลเมตรครับ